ให้ดูบรรยากาศนะครับ สนามรามอินทรา40 นะครับ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันที่สนามแห่งนี้นะครับ มาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแป ระหว่างทีมงานเดินสายนะครับ ฝั่งที่หันหลังวุฒินวลทอง ควงคู่เฉพาะกิจกับปอนสวนเบนนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นเจ้าสนามก็ว่าได้นะครับ ทีมงานของ CEO นะครับ โกมลต้นชาลีนะครับ โกมลพานเพชร พี่เสือแว่น CEO แล้วก็ทางด้านของน้องไอซ์รามอินทรานะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนแลกข้ามหัวแปรระหว่างน้องปอนสวนเบนกับน้องไอซ์ CEO นะครับ คู่นี้ชิงอยู่ที่ 10K นะครับ เกมอยู่ที่ 13 แต้มนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง warm up นะครับอบอุ่นร่างกายอยู่นะครับ อดใจรอสักครู่นะครับสำหรับ การแข่งขันคู่นี้ข้ามหัวแป ถ้าพูดถึงตัวทำในปอนสวนเบนนี่ดูดีกว่านะครับ ฝั่งที่หันหลังนี่ต่อคนให้นะครับ ต่อให้ฝั่งทางด้าน CEO 3 คน ฝั่งนี้ 2 คนนะครับ ปอนนี่มีประสบการณ์โชคโชนเลยทีเดียวนะครับ มีความแข็งแกร่งในการลากเล่น ตีหัวดีนะครับ ไม่ว่าจะลากเล่นหรือว่ายกให้นะครับ ส่วนน้องไอซ์นี่รอเป็นตัวทำตัวยกหลักน่าจะเป็นทางด้านของโกมลนะครับ ยกป้อนเกมได้ดีนะครับ จะได้คนละอย่างนะครับ โกมลจะยกแม่นยำกว่าวุฒินวลทองนะครับ ส่วนฝั่งนี้ มีสไตล์ลากเล่นแล้วก็จังหวะการตีแพรวๆนะครับ ปอนสวนเบนนะครับ สกอร์อยู่ที่0-0นะครับ เกมการแข่งขันเริ่มต้นวุฒินวลทองยกไหลก็ไปปอนจิกจอไม่เหลือนี่นะครับ แข็งแกร่งรุนแรงนะครับ เหลี่ยมหยอดก็ดีนะครับหยอดเนียนนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของทีมงานเดินสายได้เสิร์ฟนะครับ ปอนสวนเบนนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ชัดเจนครับแอดมินครับผมสวัสดีทางด้านครูโอนะครับ0-0นะครับเกมเสิร์ฟของปอนไปหาน้องไอซ์เปิดเอ้าเปิดไม่ออกมาแล้วนะครับ สกอร์แรกนะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานเดินสายนะครับ ขยับขึ้นนำ1-0แต้มนะครับ ปอนนี้ก็มีเกมเสิร์ฟนะครับ ปอนสวนเบนนะครับ ทางด้านของน้องไอซ์นี่เปิดไม่นิ่งนะครับ เป็นลูกกึ่งกลางนะครับ โกมลนี่ขยับไล่ยกไม่ทันนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ ตะกร้อคู่นี้นะครับ ใครจะเข้าวินนะครับ ก็ยังมีคู่เอกคู่นำรายการอยู่1คู่นะครับจ่าแฮกสินทรัพย์หรือว่าจ่าแฮกรามอินทรานะครับ เจอกับทางด้านของทีมงานเดินสายบอลไก่นะครับ ทางด้านขวัญกับขยีนะครับ แต่ก็ลูกนี้เสียนะครับพี่อ้วนสวัสดีครับ แต่นะครับ0-1นะครับเกมเสิร์ฟของฝั่ง CEO มาวุฒินนทองเปิดหัวยกห่างนะครับปอน ตียอดพลิกเนตนี่นะฮะจังหวะการเข้าทำนะครับ หลากหลายนะครับ ตีหยอดก็ตีเนียนด้วยนะครับถ้ายกห่างนี่แกจะสามารถตีเล่นทางตีหยอดได้ดีนะครับ 0-2 นะครับ1-0 นะครับ โกมลป้อนมาไอ ตีไม่ข้ามมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับทางทีมงานของสวนเบนนะครับ ขยับนำ 2-0 แล้วนะครับ ก็เป็นนักตะกร้อ ดาวรุ่ง ของค่ายนะครับสำหรับทางนั้นน้องไอซ์นะครับ ดูว่าจะผ่านเวทน้องปอนได้ไหม 2-0 กี่ไปหาน้องไอซ์เปิดโกมลไหลมาเน่งๆจ่อๆตีสัตว์ยาวติดเกียร์ปอนวุฒไหลห่างนะครับปอนตีแก้ไปก่อนนะครับพี่แว่นเปิดทางด้านของโกมลยกปอนมาจ่อๆเน่งๆโอ้ยลูกนี้ตีไม่จิกนะครับตีศาสตร์ยาวแต่ว่าวุฒิดวนทองนี่เกี่ยวไม่ได้นะครับ พลาดโอกาสเป็นแต้ม เปลี่ยนเก็บเสิร์ฟอยู่นะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC นะครับไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ Facebook ของชิดภูพานนะครับ2ช่องทางในการรับชมนะครับ 0-2 นะครับพี่แว่นเสิร์ฟมาไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ 2-0 นะครับเกมเสิร์ฟของปอน ลูกนี้ออกหลังนะครับ
ตัวทำคือเจ้าปอนครับ
0-2 นะครับ พี่แว่นนะครับจี้มาหาน้องปอนวุฒไหลไปพอได้โอ้ยจังหวะนี้กดเกินไปนะครับ โดนตาข่ายเป็นแต้มของฝั่ง CEO มาแล้วนะครับสกอร์แรกขยับมาแล้วนะครับ ไล่มาเป็น1-2 แต้มนะครับ
มาจากหนังเรื่องมานะ นี่ มิสเตอร์โชนะ เหมือนกันครับ
แต้มนะครับ1-2นะครับเกมเสิร์ฟของพี่สาเวนจี้มาปอนเปิดบุตรนนทองไหลไปล้นไหมเวอร์ไม่ถึง แต่ก็ลูกนี้ฟาว วุฒินนทองยกล้นนะครับเป็นแต้มของฝั่ง CEO ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น2เท่านะครับ เกมยกนี่ฝั่งนี้เป็นรองแน่นอนนะครับทางด้านของวุฒินนทองนะครับจังหวะการป้อนเกมนี่โกมลต้นชาลีจะนิ่งกว่านะครับยกอาชีพกว่านะครับ
แน่นอนนะครับ
2เท่านะครับ ปอนเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่บุตรยกสวย พอได้นะครับจังหวะนี้สกิดเบาๆเปลี่ยนทางนะครับ
เดี๋ยวไอ้โกมอนโดนด่าหน่อยอย่าเพิ่งแซว เงินเตะไปกี่เหลี่ยมแล้ว อเงินเตะไปแล้วหนึ่งเหลี่ยมแพ้
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
สกิจกับสไปซ์นะครับ แล้วก็
2 เท่านะครับ
2นะครับแต้มเท่า
เกมเสิร์ฟของปอนสวนเบน จี้ไปหาน้องไอซ์โกมลยกมา นี่นะฮะจังหวะการยกนะครับ ยกแม่นยำนะครับโกมลนะครับ
น้องจันนี่กับพี่ติ
ตัวเล็กแต่ว่ามีความคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ
แม่ร่มเกล้ามาช้า
พี่แว่นนี่ก็ลงไปประคองรุ่นน้องนะครับเป็นตัว
เจอกับตั้มนัก
พลิกเกม ขอเสิร์ฟเลยนะครับพี่สแว่นนะครับ 2-2 นะครับความเก๋าประสบการณ์นะครับพี่สแว่นนะครับโชกโชนเลยทีเดียวนะครับ ปอนตียาวเรียบร้อยนะครับ
คืนวันเสาร์ที่28 เดือนกันยา 300 กันยาโอ้รางวัลไม่มีฝนครับ FC หลังจากที่เราทำการเจอฝนมาสัก
ไปยาวดีครับไปยาว2 เท่านะครับเกมเสิร์ฟของปอนสวนเบน
สวนเบน
ตัดยอดไปไอโอ้ รับลูกเสิร์ฟไม่อยู่นะครับน้องไอซ์นะครับ พื้นไม่ถึงนี่มีเป๋แน่นอนนะครับเกมเสิร์ฟของปอนสวนเบนขึ้นนำ3-2 แต้มนะครับ
เจอลูกเสิร์ฟ
3-2 นะครับ
2นะครับเจ้าปอนนำอยู่นะครับ
ปอนสวนเบนได้เสิร์ฟพลิกเด็ดไปได้อีกหนึ่งแต้มโอ้ลูกเสิร์ฟทำงานนะครับ ขยับหนีไปเป็น4-2 เลยนะครับ มาโดยเกมเสิร์ฟล้วนๆ2แต้มรวดนะครับ
ไก่เขาไก่ใหม่ครับ ก่อนเจอลูกเสิร์ฟของ
ชิงเงินเดิมพันเท่าไหร่ครับ ชิงอยู่ที่1K นะ10K นะครับคู่นี้นะครับ ตอนนี้ทางด้านของ CEO นี่เบรกเกมก่อนนะครับเพราะว่าโดนลูกเสิร์ฟของน้องปอนเข้าไปนะครับ ไอ้นี่ไม่เคยรับลูกเสิร์ฟของน้องปอนนะครับทำให้มีผวานะครับ
4-2นะครับ
แต้มนะครับ4-2 ปอนสวนเบนได้เสิร์ฟ
บอลเสิร์ฟไป
ตัดยอดไปไอ้เปิดโกโมนไหลสายเข้ามาตีปอนเกี่ยวรับแล้วก็ยกเข้าไปตีโอ้ยลูกนี้โอกาสทำแต้มไม่ได้นะครับ กดเกินไปนะครับปอนสวนเบนนะครับ อุตส่าห์เกี่ยวได้แต่ว่าจบสกอร์ไม่ดีนะครับ เป็นฝั่ง CEO ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
รับไม่เกี่ยวไม่ใช่ครับน้องมีปัญหา
ขยับมุมเสิร์ฟบ้างนะครับพี่เสือแว่น2-4 เสิร์ฟมาตะกร้อออกนะครับ
ไอ้เต้ยแบ่ง ทิปกันเท่าไหร่ ไอ้ป้อนมึงแบ่งทิปมัน200เองเหรอ
ได้8,000ได้8,000พี่ก็จะได้8,000
ค่าโอนไปเข้ามาดีกว่า
แต้มนะครับ4-2นะครับลูกเสิร์ฟของน้องปอน กี่ไปไออีกครั้งหนึ่งโกมลไหลมาตีเกี่ยวปอนอีกแล้ว จังหวะสุดท้ายของปอนได้ไหมกิ้มไป ลูกนี้ยังมานะฮะ วุฒินนทองยกไปจอนิ่งๆตีเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับเอาจนได้นะครับ ขยับไปเป็น5-2แล้วนะครับ ทางนั้นน้องไอซ์เนี่ยตีไม่จิกนะครับ ตีศาสตร์ยาวนี่มีโอกาสโดนน้องปอนเกี่ยวเพราะว่าปอนนี่มีเกมพื้นเกมเกี่ยวดีนะครับ
วันนี้คงสว่างนะครับสนามรามอินทรานะครับ 13 14 คู่นะครับ
แต่นะครับ5-2ตัดยอดไปทางด้านของโกมลปอนมาต้องตีให้จิกให้จมนะครับ พี่ฟูพี่ฟูพี่ฟู พี่ฟูพี่ฟู พี่ฟู ขยับมุมให้ผม แต้มนะครับ2-5นะครับพี่เว่น เสิร์ฟ เกมเสิร์ฟฝั่งโน้นนะครับ เกมบุก จะเป็นรองฝั่งนี้นะครับ ปอนนี่มีเกมเสิร์ฟบุกกว่านะครับ แต้มนะครับ5-2ปอนจี้ไปหาไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับโกมลไหลสวยนะครับ เอาเวอร์ไม่ถึง โอกาสทำแต้มของปอน ตียอดเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ฉีกนี้ออกไปเป็น6-2เลยนะครับ
เข้าใจว่าของนี่มา
หลากหลายนะครับเกมเข้าทำของปอนสอนเบนนะครับ ส่วนน้องไอนี่มีลูกหนักอย่างเดียวนะครับ ตีเหลี่ยมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เราดาวรุ่งของฝั่งทางทีมงานรามอินทราเขานะครับ
นะครับพี่ ยาสยาม
ให้นักกีฬาเล่นเต็มร้อยนะ มีไหมไม่เล่นไม่เต็มร้อย เอเสียจะอะไรมีได้เหรอพี่
ด่ากันยังครับฝั่งโน้นนะฮะฝั่งโน้นยังนะครับยังนิ่งอยู่นะครับ ทางด้านของพี่เซเว่นนะครับ
ตัวมาราคาฝั่งปอนเป็น254
6-2นะครับเกมเสิร์ฟของปอนสวนเบน ไปลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
บอลยืนคู่กับพี่วุฒินะครับพี่วุฒินวลทองนะครับ บอลส่วนเบนฝั่งนู้นเป็นพี่เสือแว่นนะครับเสื้อสีเขียวโกมลเสื้อสีแดงนะครับส่วนเจ้าไอ้ไม่ได้
ความห่างอยู่4แต้มนะครับ2-6
2-6พี่แว่นเสิร์ฟมา
พี่เซเว่น มาหาวุฒินนทองเปิดหัว ยกไปไกล
เข้าไปเรียบร้อย
ตีติดเกี่ยวหลังเท้าโกมลยกมาลูกนี้น้องไอตีเรียบร้อยเอาแล้วครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่งทาง
เกี่ยวหลัง เจ้าบอลเหมือนดีนะครับแต่ว่า
CEO นะครับ
โกมลดีกว่านะครับเกี่ยวด้วยหลังเท้ายกขึ้นมาเจ้าไอ้มองหายครับ
แต้มมาเป็น 3-6 แล้วนะครับ โกมลเขาก็มีเกมเกี่ยวเหมือนกันนะครับตียาวนี่ก็โอกาส โดนเกี่ยวสูงเหมือนกันนะครับโกมลต้นชาลีนะครับ
2-2 2-2 2-2
แต้มนะครับ3-6โยงหลังนะครับซื้อเกมยกของวุฒินนทองเซียนขานอกเอายกห่าง ลูกนี้ปอนตีอุ้ยจะขยับเข้ามารอลูกหยอดนะครับพี่แว่นนี่รออยู่แล้วโกมลก็ขยับมาใกล้กันนะครับ
นี่ต่อสองนิดเดียว
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ คู่ต่อไปใครพิชิตคู่ต่อไปเป็นทีมงานของร่มเกล้านะครับทางด้านของ วัดนะครับวัดหมูแล้วก็ ออส ร่มเกล้านะครับเจอกับ ทีมงานของ ใครเอ่ย
6-3 ครับ
ทีมงานของตาปุ้นหรือเปล่านะครับเห็นบอมอยู่นะครับ 6-3 นะครับ ไอตีนะครับ เริ่มจะมั่นใจขึ้นนะครับสำหรับน้องไอ ช่วงต้นเกมนี่หลุดไปเยอะทีเดียวนะครับ3-6นะครับพี่แว่นจุดผูโยงหลังนะครับซื้อเกมยกของวุฒิเอ้าไปไหนยกห่าง พี่แว่นไม่เกี่ยวโอ้ยพี่แว่นนะครับ โดนลูก ตีหยอดนะครับ เริ่มจะเป๋แล้วนะฮะฝั่งนี้นะครับวุฒินนทองยกเริ่มห่างออกห่างออกนะครับ แต่ก็ข้ามหัวแปรนี่ถ้ายกห่างนี่ลำบากแล้วนะครับ แต่ว่าปอนนี้เขาตีดีนะครับสามารถแก้เกมได้ดีทีเดียวนะครับ
ในจอบรรยากาศครับตอนนี้เที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งครับ
แต้มนะครับ6-3ปอนกระแทกน้ำหนักไปหาทางนั้นไอโกมลไหลมาไอตีหายนะครับ มีเสียงแล้วนะครับน้องไอนะครับ
สุดท้ายที่ข้างหลังคือประชง
เตะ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 ขยับมุมกองให้จักหน่อยนะก็เตะ เตะเตะขยับมุมกองให้จักหน่อยนะ ครับขอโทษ <laughs> แต้มนะครับ3-6โยงหลังมาทางด้านของวุฒิไหลสวย ไม่เหลือแน่นอนนะครับยกได้อย่างนี้ ทางด้านของวุฒิปอนนี่เขาก็ เตะด้วยกันบ่อยพอสมควรนะครับ
สีลองนะครับ ก่อนไลฟ์สด
6-3นะครับ ปอนกระแทกไปไอเริ่มจะเปิดนิ่งนะครับเริ่มจะชินลูกเสิร์ฟของปอนแล้วติดเกี่ยววุฒิไหลไปหัวเสากดไปพี่แว่นได้ไหมโกมลยกห่างนะครับตีแก้มาหน้าขวาเอาวุฒินวลทองรับหลุดโอ้โห หลุดนวลทองนะครับ พะวงลูกออกนะครับ รับไปไหนไม่รู้นะครับ ยังไม่เป็นแต้มของฝั่งทางทีมงานสวนเบนนะครับ
ลูกยากรับได้ลูกง่ายๆรับไม่ได้เดี๋ยว
แต้มนะครับ3-6เสิร์ฟลูกนี้ตะกร้อออกนะครับ พี่แว่นนี่เริ่มจะเจาะตัวยกแล้วนะครับ จะได้คนละอย่างนะครับฝั่งนี้ จะได้เปรียบตัวทำส่วนฝั่งโน้นได้เปรียบตัวยกนะครับ เตาปูนมีเตะไหมครับเตาปูนมีนะครับโน่นนะครับวอร์มอยู่นะครับพี่ตีกับน้องจอนนี่เตาปูนนะครับ
แล้วก็ 6-3
เตะคู่ต่อไปหรือเปล่านะครับ
จารุชงเหลี่ยมหัวแปรเลยครับ
แต้ม6-3เกมเสิร์ฟของปอนสวนเบน
เสิร์ฟไป
ไปหาโกมลบ้างโกมลบอกว่าสบายยกไหลมาน้องไอซ์ โอ้ยไปไหนตีไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มนะครับ จะ เปลี่ยนเป็นเกมหยอดนะครับน้องไอซ์ หนีออกไปเป็น7-3เลยนะครับ ปรับเปลี่ยนแผนแล้วนะครับพี่เสียแว่นมาอยู่ข้างขวานะครับโกมลอยู่ช่องกลางพี่แว่นรับ 1-2 ไหลห่าง ตีแก้มาปอนเปิดเอ้าเปิดไม่ออกต้องลากเล่นทันไหม ตีแก้ไปนะครับโกมลรับ 1-2 มาน้องไอซ์มงไม่ถึงโอกาสทำแต้มลูกช็อตไม่ถึงเหมือนกัน โกมลยกมาไอตีง่ายนะครับลูกนี้บูทไปหัวเสากดไปโกมล ยกไหลมาอีกครั้งหนึ่งไอ ยกหลังโอตีไม่เนียนจังหวะนี้โดนทำโทษหมายปอนสวนเบนกดเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ ฉีกหนีออกไปเป็น8-3เลยนะครับ
แข่งทั้งเวทีขนาดเลยครับ เปลี่ยนแล้วครับฝั่งโน้น เปลี่ยนเป็นพี่เสือแว่นเสื้อสีเขียวชงหนักครับ8-3ครับ
แต้มนะครับ8-3นะครับลูกเสิร์ฟของน้องปอนไหลเริ่มจะห่างแล้วนะครับ ความห่าง5แต้มเลยทัดเน็ตไปทันไหมพี่เว้นโลกต่ำนะครับต้องแก้ ปอนได้ไหมวุฒิทองไหลเข้าไปน้องปอนกดหายเป็นอีก1แต้มนะครับ ฉีกหนีออกไปเป็น9-3เลยนะครับ ไหลยาวๆนะครับฝั่งนี้นะครับ ความแข็งแกร่งลูกหลากหลายสไตล์การเล่นในปอนสวนเบนในคมกว่าชัดเจนเลยนะครับ
9-3นะครับ
แต้มนะครับ9-3
เอาเสือไปพี่แว่น
ขี่ไปหาพี่แว่นนะครับเปิดหัวยกไหลมาไอ
เรียบร้อย
สกิดเปลี่ยนทิศทางนะครับพี่แว่นในตอนนี้ เริ่มจะมาเป็นตัวยกแล้วนะครับไม่มั่นใจโกมลหรือเปล่านะครับโกมลนี่โดนกดดันนะ บางจังหวะนี้ก็ นะฮะก็ อย่างว่านะครับการกีฬานะครับถ้าโดนกดดันเยอะๆนี่มีเพี้ยนนะครับเกมยกนะครับ แต้มนะครับ9-3
9-3นะครับ
ปอนจี้ไปหาน้องไอซ์พี่แว่นยกไหลมาสวยนะครับตีเรียบร้อยนะครับ
ว่าจะ ได้นานแค่ไหนนะครับจะ
ปรับเปลี่ยนเกณฑ์เป็นทางด้านของพี่แว่นยกแล้วก็โกมลออกลูกเสิร์ฟนะครับ3-9นะครับ โกมลโยงหลังมา บุญนนทองยกไปพอดีเลยกดหายแล้วครับ
ใช่ครับราคาเงียบนะครับ ใครกล้าต่อก็ได้ฮะช่วงแรกๆนะ
แต้มนะครับ9-3นะครับ
ถือว่าทำห่าง
เริ่มห่างแล้วนะครับ
เอาเฟิร์ส
พี่แว่นยกมาไอซ์ ยังพอได้สู้นะครับตอนนี้ทางด้านของพี่แว่นนี่ รู้สึกว่าจะมั่นใจกว่าโกมลนะครับ
มันก็บางครั้งบางทีก็อาจจะอยู่ที่ช่วงซ้อมนะครับขอบคุณในการรับชมครับ
3-9นะครับ
3-9
เสิร์ฟมาก็ออกหลังนะครับ
มีผลนะ
สวัสดีป๋างัดนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ได้แต้มนี้ไม่มี
เกมอยู่ที่9-3เกมเสิร์ฟของปอน
บอลได้เปรียบทั้ง
ไม่ข้ามนะครับ
ลูกเกม และก็เรื่องของสกอร์นะครับ
บรรดา กองเชียร์นะครับตลาดหุ้นนี่เริ่มจะนิ่งเพราะว่าสกอร์มันยังห่างอยู่นะครับก็ต้องดูถ้าฝั่ง CEO ขยับไล่มานี่จะมีเสียงขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ คู่ต่อไปเป็นทีมงานของร่มเกล้านะครับร่มเกล้าตีจบก็น่าจะเป็นคู่เอกนะครับจ่าแฮกรามอินทรา ข้ามหัวแพกับพม่าขยีนะครับไลฟ์สดให้ชมแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับ
พี่ตีกับพี่กับแก้วสามสายเด้อว่างี้นะครับ พี่แมนนะแมน
3-9นะครับ วุฒ เปิดหัวยกไหลไป รู้ใจกันจริงๆนะครับ คู่นี้เตะด้วยกันถือว่าบ่อยนะครับแต่ก็เดินสายมวยซุ่มด้วยนะครับวุฒินนทร
เสิร์ฟยาพี่
เซียนขานอกนะครับ
โยนเลยโยนหลังเลย โยนหลังเลยโชว์ไม่มา
แต้มนะครับ9-3นะครับ มี หลบให้หน่อย มี หลบกล้องให้นะ
โทษ เจ้าปอนกับยุทธหนีไปเป็น10-3แล้วครับ
ตีไม่มีส่งเลยครับเจ้าไอ
10-3นะครับ
เจอเวทใหญ่แล้วก็
เสือไป พี่แว่นยกมาห่างนิดนึง แต่แก้ดีนะครับ
ถ้ากล้าก็หาที่เนาะ ที่แรกเราก็จะห้องร้อง แต่พอสกอร์ไปแล้วก็ไม่ได้ยังหลัง
แต้มนะครับ3-10นะครับหยอดมาหน้าเน้นเอา ยกยังได้อยู่ วุฒินนทองนะครับ นึกว่าจะหลุดซะแล้วนะครับ
หน้ามือแมตช์ใหญ่นะครับใครที่อยู่ในใจอยากจะลงรายการต้องทักมาแต่เนิ่นๆนะครับ
10-3นะครับ
10-3นะครับ
ประกบคู่แล้ว
ห่างทีเดียวนะครับสำหรับสกอร์
ให้ลงตัว
พี่แว่นเปิดหัวยกเข้ามาน้องไอซ์ ตีมายังโอ้ยไม่ทันนะครับ นิดเดียวนะครับ
สายสามหยอดหลังเขาแล้ว เต้ยซัมติง รางวัลหลักแสน หนึ่งมังยันชิงเดี่ยวหัวแปรกับจ่าแอดเสาหน้า
3-10นะครับ
30
คู่โดยแอดมินครับ
ขี่มาบูทเปิดหัวยกไหลไปปอนจิ้มหายนะครับ
ที่เจ้าหนึ่งมังชันนี่ ผันตัวออกจากหัวหน้าค่ายของคนในป่า
อาทิตย์หน้าก็มีคู่ที่น่าสนใจอยู่หลายคู่นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับ FC ที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ Facebook ของชิดภูพานเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับ
ยกขึ้นมาอยู่ที่จะไหว
เจอกันที่สนามแห่งนี้แน่นอนสำหรับอาทิตย์หน้าเสาร์หน้านะครับเสาร์หน้าเจอกันได้นะครับ
ยังได้อยู่
อย่างได้นะครับโอกาสทำแต้มของฝั่งรามอินทราเหลือบมองนิดนึงเล่นทางเป็นแต้มนะครับ เอ้า
กอนี่
ไม่ใช่นะครับ
ห่างไม่ห่างหรอก
ขออภัยนะครับ FC เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
แม้จะได้ตัวแทน
แต้มยังอยู่ที่3-10นะครับ
3-10นะครับ
ตัดหน้าขวาวุฒนิ่งนะครับยกไปสวยงาม ลิ้นเลียนะครับภาษาตะกร้อนะครับ
ใช่ครับพี่แว่นแกก็จับไปหลายบาทเลยนะครับ54 รอง
แต้ม10-3นะครับ โกมลเปิดป๊อกเดียวนะครับหน้าที่ป้อนเกมคือพี่เสือแว่นลูกนี้โอกาสทำแต้มของฝั่งปอนสวนเป็นตีเล่นทางคืนเป็นแต้มนะครับ
11-3นะครับ
ขยับนำเป็น11-3แล้วนะครับคู่นี้เกมอยู่ที่13แต้มนะครับ
แอดมินมองว่าน่าจะยากประการคาดเดาเป็นผู้ที่ได้เสียอีก
ไม่น่าจะสู้กันได้นะครับเพราะว่าตะกร้อเนี่ย
พอปะทะ
เอาง่ายๆว่าทางด้านของน้องไอเนี่ยยังอยู่คนละเวทกับน้องปอนนะครับ
11-3นะครับ
11-3นะครับ เสิร์ฟไปง่ายนะครับพี่แว่นรับ 1-2 เข้ามาไอ
ราคาก็ได้เล่นนะครับ54นะครับ54 รอง
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
มองเห็นสกอร์ตอนนี้ก็โอ้โห
ฝั่งนู้นเกมเสิร์ฟนี้ไม่บุกเท่าไหร่นะครับ ทำให้ฝั่งนี้เล่นง่ายนะครับ
3-10
3-10นะครับโกมลหยอดมาปอนเปิดสวยบุญนนทองปอนสวย ปอนตีหายนะครับ
พี่เสื้อเขียวนี่คือ
11-3นะครับ
ถ้าใครได้รู้จักแก ชื่อนี้มีแต่ให้
พี่แวนยกมาตี
โดยวันลุมพินีครับ นักกีฬาในสังกัด
ก็มีโอกาสที่จะโดนเกี่ยวสูงเลยนะครับน้องไอซ์ถ้าตีศาสตร์ยาวนะครับ
แต่ถ้าในสนามแกก็จะโหดๆนิดนึงบางครั้งบางทีที่เพื่อนๆดูในจออาจจะเห็นจังหวะด่า
3-11นะครับ
ทอ
โดนล็อกเลยนะครับแต้มของฝั่งพี่เซเว่นนะครับหลังจากนำต้นเกมนะครับ
ต้นแก
ไปตีมาข้างหลัง
ตียาวมาลูกนี้ตะกร้อลงนะครับ
เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะสำหรับเจ้าเสียเบอร์ 14
ได้ 1 แต้มนะครับเป็น 4 ต่อ
มงคลอยู่สนามไหมครับแอด
แก
มงคลใช่ไหมครับ
CEO มาจากไหนคือชื่อบริษัท
แอดมินก็เพิ่งมาถึงเมื่อตอน
สวิตประกันภัยของแกนะ
5 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวมองดูให้ก่อนนะครับ
แกก็ชื่อบริษัท ของแก ถ้าเป็นนักตะกร้อก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่มีฐานะอันดับต้นๆของวงการอีกหนึ่งท่านสำหรับพี่
ไม่เห็นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่หรือเปล่า
ท่านที่ชื่นชอบ กีฬาตะกร้อ
11-4 นะครับเกมเสิร์ฟของปอนกระแทกช่องกลาง
พี่สแวน
พี่แว่นยกมาไอตีไม่ข้ามนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยสำหรับทีมงานของสวนเบนนะครับ 11-4 แต้มเดียวเกมนะครับ
แต้มไปแล้วครับ12-4
แต้มเดียวเกมนะครับ 12-4 เกมไม่เกม
เกมไม่เกม
ลูกเดียวลูกหนีปอนกี่ไปหาน้องไอ พี่แว่นยกมาไอตีติดแง่งไม่ทันนะครับ
ไอ้มาละบ่อยวัดอ่ะ บอโลได้บ่เห็นมาบอก ไอ้ถ่ายเข่าเคี้ยวไว้แต่4 ทุ่มหมดนะว่าเป็นหยังดอกไปเสียก็แต่เหลือตะกร้ออยู่2 คู่ครับครับ
42 นะครับ จะมีปาฏิหาริย์ไหมสำหรับ CEO ปอนสวนเบน ลำบากนะครับฝั่งโน้นนะครับ
เวลาจะดึกจะดื่นนี้เพื่อนๆอาจจะ
Set point นะครับ match point ครั้งที่ 2 ของฝั่งทางสวนเบนนะครับ
ทำไมดึกดื่นเพื่อนๆยังอยู่ลานกีฬาใช่ครับ
12-4 นะครับ
เกมไม่เกม
เกมหรือเปล่า
เดิมพันให้ไปดูเกมในประมาณสัก
พี่แว่นยก มาไอ้ยังล็อกได้นะครับ
อากาศร้อนแต่ก่อนตะกร้อเดิมพันบ้านเราจะแข่งขันกันกลางวันเท่านั้นนะสมัยก่อนถ้าย้อนไปนะสมัยก่อน
เกมครับยังล็อกไว้อยู่ได้
นะฮะอาจจะขาดในเรื่องของอุปกรณ์ไฟแสงสว่าง
4-12 นะครับ
เฉพาะกลางวันนะ ยุคสมัยพัฒนา
วุฒยก ลูกนี้ฟาวนะครับวุฒนนทองยกล้นนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่ง CEO เป็น 5-12 นะครับ
เป็นเขตเมืองร้อนนะครับ
52 นะครับ วุฒยกไป
ปอนสนเบน
โอ้โหตีคู่ไว้เลยนะครับทางด้านของปอนสวนเบนนะครับ
ผมต่อแค่20
ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ 12-5
จะมีแอดมินของตะกร้อมา
หยอดไปไอ้เปิดสวยพี่แว่นยกมาพอได้นะครับล็อกอยู่นะครับ
กิจธุระ นี่แกลงรายการตลอดนะฮะเรียกว่าเป็น นักกีฬาหลักๆของวงการเลยครับสำหรับพี่
ช่วงต้นเกมนี่ฝั่งทาง CEO นี่หลุดไปก่อนเยอะนะครับทำให้
เจ้าของสถิติตะกร้อเดิมพันที่
ตะกร้อมันไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่นะครับมาแล้วนะครับเกมเสิร์ฟของพี่สแวนเข้าช่องกลางเป็นแต้มนะครับ
พี่สแววก็เคยฮะ
ไล่มาห่างๆ6-12 นะครับ
ไปครั้งที่ 6 ที่ บุรีรัมย์นะครับ แม้ว่าราคา จะไม่สูงเท่าไก่ชนก็ต้องเข้าใจครับเพื่อนๆครับวงการความใหญ่มันอาจจะต่าง
แต้มนะครับ 6-12 จี้มาหาวุฒิอีกครั้งหนึ่งเปิดหัวยกไหลปลายปอนตีเรียบร้อยนะครับ
ชนนี่เป็นกีฬาพื้นบ้านมายาวนานตั้งแต่สมัย พระเจ้าตากสินนั่นเลยนะครับ วงการตะกร้อเดิมพันเพิ่งจะ พัฒนามาได้ประมาณ8 ปีเท่านั้นเองนะฮะ จะให้ มีสปอนเซอร์ถ้าจะพัฒนา
แต้มเดียวเกมนะครับ
มี แนวทาง
12-6 นะครับ
สากลนะครับ
เสือปลายกมลเปิดพี่แว่นยกมาแหลมนิดนึงตีไม่ข้ามเกมไปเลยนะครับ เป็นฝั่งทาง เดินซ้ายนะครับวุฒินนทองกับปอนสนเบนเอาชนะฝั่งทาง CEO ได้ด้วยสกอร์ค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ13-6 แต้มขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไปเลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์ Facebook ของชิดภูพานเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาต จบการบรรยายเกมนะครับเกมนี้ไปก่อน สวัสดีครับ